สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินเปล่าอยู่ใกล้ อำเภอแม่จันนะฮะ อยู่ที่บ้านป่าซางหลวงนะฮะ ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากถนนหลักนะฮะพหลโยธินประมาณ ห้าร้อย เมตรนะฮะ อยู่ห่างจากปากทาง เข้าดอยแม่สลองเพียง เจ็ดร้อย เมตรเองนะฮะลูกค้านะ ห่าง ไร่ชาฉุยพงก็ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะฮะ เป็นที่ดินถมแล้วนะฮะ เป็นที่ดินถมแล้วพื้นที่สองงานนะฮะลูกค้า แล้วก็หน้าแปลงที่ดินนะฮะหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ หน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้น้ำประปาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินนะฮะ หน้าแปลงที่ดินนะฮะมีความกว้างอยู่ที่ สิบสี่ เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรนะฮะ ความลึกด้านขวาก็อยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรเหมือนกันนะฮะ ส่วนความกว้างด้านหลังนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะฮะ แปลงที่ดินนะฮะก็จะเป็นพื้นที่ถมนานแล้วนะฮะลูกค้านะ มีเพื่อนบ้านนะฮะใกล้ตัวเมืองแม่จัน ใกล้ตัวเมืองแม่จันเพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเองนะฮะ แนวพื้นที่ด้านหลังนะลูกค้า แนวพื้นที่ด้านหลังก็จะมีสระน้ำลูกเล็กๆนะฮะหนึ่งลูกนะฮะ อ่าอันนี้เป็นพื้นที่ติดกันนะลูกค้าพื้นที่ติดกัน ด้านหลังก็มีทางเข้าออกอีกอีกทางหนึ่งนะฮะลูกค้า แต่ว่าด้านหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ ด้านหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะฮะสระน้ำลูกเล็กๆไม่มีน้ำนะลูกค้านะน่าจะตื้นนะฮะ น่าจะตื้น ด้านนี้ก็จะเป็นทางอีกทางหนึ่งนะฮะลูกค้า ด้านหลังนะฮะด้านหลังก็ติด กำแพงนะฮะกำแพงของเพื่อนบ้านนะฮะ เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยนะฮะลูกค้าเหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยนะฮะ ในพื้นที่ก็จะเป็นที่เปล่านะฮะ พื้นที่ติดกันนะฮะปลูกสวนปลูกต้นไม้ไว้สวยเลยนะฮะ เป็นที่ถมระดับถนนแล้วนะลูกค้า แล้วก็ใกล้ตัวเมืองแม่จันนะฮะพร้อมก่อสร้างได้เลยนะฮะพร้อมสร้างบ้านได้เลย แปลงนี้ระดับถนนนะฮะ แนวเขตชัดเจนอยู่นะลูกค้านะเพราะว่ามีรั้วลวดหนามนะฮะ มีรั้วลวดหนามทุกด้านนะฮะ ล้อมรั้วลวดหนามเป็นแนวนะฮะซ้ายขวานะฮะ ก็ติดเพื่อนบ้านนะฮะติดเพื่อนบ้านติดชุมชน พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะฮะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ ก็แปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะฮะลูกค้านะอยู่ใกล้ ตัวอำเภอแม่จันนะฮะไปสนามบินเชียงรายก็ สามสิบกิโลเมตรนะฮะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะฮะใช้ถนนพหลโยธินนะฮะ ถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจนะฮะที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถาม เพิ่มเติมนะฮะรายละเอียดต่างๆมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะฮะโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ